มาซ่อมฝาครอบสายพานครับพี่น้องครับ มันมันแตกนะครับ แตกกะครับซื้อใหม่มันก็แตกคือเก่าแหละครับพี่น้องครับ ถ้ากะ อันนี้มันซ่อมได้ก็ซ่อมเอานะครับ อันนี้ก็ ซ่อมเอานะครับ อุปกรณ์ก็ เก็บเอาในมื้อนี้นะครับ ที่อันนี้เป็นลูก ลูกตะปูนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟแช็กนะครับ ไฟแช็กที่มันพ่นไฟได้นะครับ ก็หลายคนก็สิเฮ็ดเป็นอยู่แล้วครับ อันนี้ผมก็สิเผาเผาไปซะก่อนนะครับ เผาเผาให้มันอ่อนๆนะครับ บัดเทื่อนะครับก็เอา ลูกตัวนี้นะครับ ลูกตัวนี้กดกดลงไปนะครับ แต่ว่า เครื่องมือที่ เขาใส่ซ่อมอีหลีก็มีอยู่ครับ แต่ว่าผมก็บ่ได้สั่ง มันก็บ่แพงปานใดดอก แต่ว่าบ่ได้สั่งก็มีแนวนี้ก็ใช้ไปแนวนี้นะครับ กดให้มันจมเลยครับพี่น้องครับนี่ ผมมือเดียวนะครับ ผมก็เลยบ่ได้กดนะครับ พอแต่เฮาเฮาซ่อม เฮากดเหล็กลงแล้วนะครับเราก็ ไปหาตัดเศษเศษอันนี้เก่านี่นะครับ เอามาเผาละลายใส่ ใส่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนมันแล้วครับพี่น้อง ครับได้แบบนี้แล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็สิเจียแต่งครับ ลูกหมูครับเจียแต่งให้มันเรียบ ให้มันสวยงามครับ ครับก็ได้ประมาณนี้ครับพี่น้องครับสำหรับผมเฮ็ดบางคนอาจสิเฮ็ดงามกว่านี้นะครับ หรือบางคนผู้ใดบ่อยากเฮ็ดก็ซื้อใหม่ก็ได้คือกันครับก็ดีคือกันนะครับ อันนี้ผมเฮ็ดก็ได้ประมาณนี้นะครับ ความแข็งแรงก็ แข็งแรงครับ แข็งแรงใครกว่าลวดมัดเอาอยู่ ครับ ผู้ใดอยากซื้อใหม่ก็ซื้อครับบ่มีปัญหานะครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งครับ ก็ประหยัดเงินไปได้หลายบาทอยู่นะครับ เดี๋ยวผมสิ เอ่อแต่งอีกจักหน่อยนะครับ หม้องที่มันยังบ่สวยงามนะครับเอาคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ